ไปจากสวนของกูข้าเจ้าเป็นไทยไม่ได้เป็นบ่าวแม่นายหุยแล้วอีก
ปึ้ง
ให้ตบให้ตบ
ตบเลยค่ะ
น้องมึงค่ะน้องมึงค่ะอ้าว เราพวกเดียวกันนะ เราพวกเดียวกันนะ
ให้เป็นงั้น
จะตบดอกสอง ปั้งนี่แหละฟึบ ปึ้งไปถอยหลังไปอีปิ๊กเดินมาเดินมาปึ้งปึ๊บ
อย่ากำเริบ เดินมาแล้ว
มองกูทำไมอีปริก มึงอยากเจ็บตัวหรือ
ว้าย ว้ายเด็กเอ้ย
ขาเลยครับ
แม่แค่ซ้อมก็เฉียวแล้วเหรอคะ
เฉียว น้องบอกตรงนี้แต่ทีแรกคิดว่าตรงนี้
เข้าที่
โดนแค่
แม่กับแม่ก็กระดึกกระดึก
ไปมานี่ ตรงนี้เฉียดเฉียดขอจริงสูงนะ
จะชาตินี้จะชาติไหน จะรักเธอรักชั่วนิรันดร์